ที่จังหวัดปัตตานีได้เกิดเหตุระเบิดขณะที่ทหารออกลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยครู มีทหารได้รับบาดเจ็บ2นายและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปที่จังหวัดนราธิวาสติดตามการขยายผลทุ่งยางแดงโมเดล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกเดินทางลงพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสติดตามการขยายผลทุ่งยางแดงโมเดลของศูนย์ปฏิบัติการอำเภอรือเสาะพร้อมกล่าวพอใจกับโครงการดังกล่าวที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนซึ่งในปี 2558 จะใช้งบประมาณกว่า 20,000 ล้านบาทสร้างทุ่งยางแดงโมเดลให้ครอบคลุม 37 อำเภอและ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาพร้อมขอให้ทุกฝ่ายเร่งดำเนินการสร้างถนน 37 สายใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อประโยชน์ของประชาชน ส่วนที่จังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุระเบิดข้างถนนสาย 4060 ระหว่างอำเภอสายบุรีอำเภอกระเพาะบ้านอูแตบือราแงอำเภอกระเพาะขณะที่ทหารขี่รถจักรยานยนต์ลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยครูจากการตรวจสอบพบหลุมระเบิดสะเก็ดระเบิดชิ้นส่วนระเบิดเต็มท้องถนนและมีทหารบาดเจ็บ2นายคืออาสาสมัครทหารพรานมะชัยดีปูโปะอายุ 24 ปีถูกสะเก็ดระเบิดที่จมูกและอาสาสมัครทหารพรานมะยูโซจารงอายุ 36 ปีถูกสะเก็ดระเบิดที่ลำคอและลำตัวล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว